กินไข่ต้มมื้อละสองฟองนะครับกับผักลวกนะครับช่วงแรกน้ำหนักลงเร็วมากเลยค่ะแต่ตอนนี้น้ำหนักค้างโอ้ยใครที่ทำอย่างนี้อยู่นะครับมาทางนี้เลยนะครับอยู่ในหมวดของคนที่แบบโหอยากจะลดน้ำหนักให้ได้เร็วๆนะครับเราอาจจะเคยเจอสูตรนะครับว่าสองเดือนลดไปสิบกิโลสิบห้ากิโลมาทางนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับว่าถามว่ามันลด สิบถึงสิบห้า กิโลได้ไหมได้ แต่ ค้างแน่นอนครับได้ครับแต่คุณจะต้องเจอภาวะน้ำหนักตีบน้ำหนักค้างแน่นอนนะครับอ่ะมาลองคำนวณแคลอรี่กันนะครับไข่ต้มหนึ่งฟองให้พลังงานเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่ เจ็ด หก สี่ สองนั่นหมายความว่าถ้าเรากินมื้อละสองฟองเราจะต้องกินไปทั้งหมดหกฟองสี่ร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่ผมตีพลังงานโดยถัวเฉลี่ยคร่าวๆนะอ่ะบวกผักนิดๆหน่อยๆนะผมขอตีตีแบบขั้นต่ำประมาณห้าร้อยกิโลแคลอรี่ ผู้หญิงเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะมักจะมีค่า ที ดี อี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ คุณกินห้าร้อยแต่คุณต้องใช้ หนึ่งพันห้าร้อย คุณขาดทุนพลังงาน หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่เกิดอะไรขึ้น สมมุตินะนี่คือระดับระดับการเผาผลาญนี่คือระดับการกินที่มันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ จากเดิมนะครับที่คุณควรจะกิน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่แต่คุณกินพรวดเดียวเลยคุณกินเพียงแค่ห้าร้อยกิโลแคลอรี่คุณเกิดการติดลบพลังงานอยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่แน่นอนครับว่าน้ำหนักตัวคุณจะลงเร็วมากร่างกายก็จะไปดึงไขมันส่วนต่างๆเนี่ยออกมาใช้แต่มันจะดึงแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกแล้วหลังจากนั้นเองเนี่ย ร่างกายจะปรับระบบเผาผลาญของเราลดลงมาลดลงมาลดลงมาจนให้จนมันชนกับระดับที่เรากินถึงตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าน้ำหนักตีบน้ำหนักตันและน้ำหนักค้างแล้วเราไม่สามารถไปต่อได้เราจะอยู่ในหมวดคนที่กินน้อยเท่ากับแมวดมแต่น้ำหนักมันก็ไม่ลง สิ่งที่เราควรจะทำเลยนะครับถ้าเราเจอกับภาวะน้ำหนักอย่างนี้นะ กินเพิ่มครับไม่ได้ฟังผิดครับแต่ต้องกินเพิ่มในพลังงานที่มันมีคุณภาพคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนไขมันดีแล้วก็โปรตีนไขมันต่ำกินเพิ่มครับเราก็ต้องเล่น weight training กินเพิ่มครับเพื่อบ่งบอกร่างกายว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อดอยากแล้วนะเฮ้ยฉันมีการออกกำลังกายด้วยนะช่วยสังเคราะห์โปรตีนช่วยสังเคราะห์กล้ามเนื้อกลับมาด้วยตอนนี้ฉันกินเพิ่มขึ้นแล้วนะฉันกลับเนื้อกลับตัวฉันฉันไม่ไม่ไม่ทำอะไรตามใจละฉันกินเพิ่มและฉันออกกำลังกายเพิ่มเมื่อเกิดการสังเคราะห์โปรตีนเมื่อเกิดการสังเคราะห์กล้ามเนื้อระบบเผาผลาญของคุณกลับมาดีแล้วคราวนี้แหละครับ น้ำหนักตัวของคุณมันก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดจะลดครั้งถัดไปเนี่ย ช่วยอย่าอดเยอะขนาดนี้ถ้าเราจะติดลบนะติดลบแค่ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลแคลอรี่พอ